ตึกที่เราเห็นตรงนี้ครับลูกเป็นตึกเจ้าอาวาสถึงองค์ก่อนๆที่มรณภาพไปแล้ว เดินมาเลยลูก เดิมมรณภาพไปแล้วท่านเป็นพระอาญาทรงองค์หนึ่ง ที่สรีระท่านไม่หนาวไม่เปื่อยผมเผาเล็บท่านหอกหมดแล้วครับผิวท่านจะเป็นสีขาวท่านมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จมานครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ที่นำตกพรมโลก พอท่านกลาย ได้ นิมิตเห็นข้องของสมเด็จพระเจ้าตากที่ข้างบนเขา ขุนพนมนี่ครับ เอาไปเท้าเดินเท้าเอาไปเท้าไหว้รอก้าวที่นำตกพรมโลกไล่ชินลูกเข้าไปกราบ คารวะพระองค์ท่านได้เลยครับลูกไอ้คารวะท่านได้เลยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบแปดแล้วน้องแคมคนก่อคัดยังอยู่ที่วัดเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ อี พี ก่อนๆเราพาพี่น้องไปชมภายในถ้ำนะภายในบนภูเขาเป็นส่วนใหญ่แต่ อี พี นี้นามาชมเสนาสนะบริเวณวัดจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมากมายเช่นโบสถ์มหาอุดถึงซึ่งเป็นโบสถ์ที่ขว้างวันนะไม่เหมือนที่อื่นนะมีบนมนดอบพอทานกลายบรรจุสรีระพอทานกลายที่เป็นอมตะสังขารแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะไล่สิ่งหลายอย่างนะพี่น้องติดตามรับชมต่อไปเลยครับ
เป็นสรีระที่นอนในโลงแก้วเป็นพระอริยสงฆ์ที่ไม่เคย ใส่รองเท้าไม่เคยทุกตางไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์จนมรณภาพ อ่ะเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาชม เข้ามาชม
ทางซ้ายนี่เป็นเจ้าวัด
เจ้าวัดองค์กรองค์กรไม่ใช่องค์แรกครับเป็นองค์กรนะครับ
แรกไหม
นี่คือ นี่คือสรีระฐานที่นอนในโลงแก้วครับลูก ปีฐานมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อ่าผมเผาเล็บถันหอกหมดแล้วตอนนี้ ตอนที่ถันก่อนจะมรณภาพถันทำนายถันบอกไว้ว่า หลังจากถันมรณภาพแล้ว คนอยากเข้ามาที่วัดนี้เหมือนหมด ครับแต่ตอนนี้คนจะมาที่วัดเขาขุนพนมนี่เหมือนหมดจริงๆครับ
พอทางคล้ายจริงๆแล้วนะแก เป็นญาติกับแม่ยายผม บ้านเดิมแกอยู่ที่ นครที่โรงพยาบาลมารัต นะอยู่ติดกันมันมีพี่น้องสองคนแม่แกชื่อหึนพ่อแกชื่อ คลายพ่อแกเป็นพลางกันแกมีพี่น้องสองคนมีพี่สาวซึ่งแกคุณผู้ชายคนน้อง บวชติดดังก็คือเมซิกมาอยู่ที่วัดเป็ดริก พอเสร็จแล้วก็แก ก็ย้ายมาอยู่ที่วัดตะเพ วัดตะเพซึ่งที่นี้นะ ก็เลยบุญประตันคล้ายมาอยู่ ช่วงนั้นก็ คนก็บางคนก็เขาเห็นอย่างอายุอย่างน้อยเขาไม่ชอบมั่งบางคนเขาก็ไม่พอใจบางคนก็พอใจแต่ว่าพอทางใกล้แกคนเต็งกลัดนะแกไม่มีเคยมีเมียนะไม่มีเมียไม่รู้แก
เนี่ยนะ
ผมบวชกับแก แกอาจารย์หมดเลย
ถึงแก อภินิหารได้มั่งอ่ะตอนมีชีวิต
เมื่อก่อนนั้นแกพูดแกพูดกับคำแกว่ารูปเราเก็บเก็บว่าตาต่อไปเราทักทิศนั่นวะแกเล่งเนี่ย แกรูปเราเก็บไว้มั่งแกเล่งเรารูปเราเก็บไว้มั่งวะนั่นเราทักทิศต่อไปวะแกเล่งเนี่ย
ถึงตีแกแรกว่าต่อไปคนมาเหมือน
ที่แกทักทิศจริง แกก็เล่งแกว่าคนเขาคนมันแต่แกเล่นกับผมเดียวแกว่าอย่าให้เจริญเลยแกว่ากลัวเสื่อมแกว่า ช่วงนั้นนะแกว่าถ้าว่าเขาเจริญมันได้กับความเสื่อมตามกันมา นั่นนั่น นั่นเล่นผม
แกก็ อดีตผู้ใหญ่ประทีปสุทธิคีรีอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ท่านเล่าให้ฟังเกี่ยวกับนะประวัตินะที่ท่านได้บวชแล้วก็ได้สมาธินะไปปฏิบัติได้สมาธิจนได้ยินเสียงกระซิบนะห้วยสามตัวจนเป็นเหตุให้ไปบอกชาวบ้านแล้วก็ทำให้ชาวบ้านโทกจนจะเผาล้ม
มันมีแบบนี้นะครั้งหนึ่งผมเองบวชที่นี่นะ ผมบวชเป็นพระที่นี่สามเดือนผมมันเกิดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาผมเอง ก็เลยรู้เบอร์ ถึง พอรู้เบอร์แกดังผมเลยผมมันเองกันชาวบ้านท่ามาหกไม่ได้พอผมผมได้กับเทปคุยกับเทปมันตึงพอทางใกล้ว่าแกก็เหมือนกัน ที่แกได้รู้ทุกอย่างเพราะแกไปหนังมันเข้าหนังคือคุยกับเทปมัน สิ่งที่ไม่มีตัวตนมองไม่เห็นแต่ว่ามีแต่เสียง หน้าตาเปิดปลื้มไม่รู้ว่าว่ายุ่มรื้อนะแต่ว่ามีเสียงมาคุย คุยเรื่องราวต่างๆในนี้ในการคือบอกเล็กอะไรก็ไป แต่เล็กนั้นที่บอกมันเป็นเล็กสามตัวอะไรก็เป็นเบอร์ เขาเองก็มาบอกว่าเบอร์แต่ว่าพอเราพูดบอกเขาบอกเล็กคนนี้เดี๋ยวชาวบ้านก็ไปซื้อ มันเป็นเบอร์ออกมา
บอกก็บอกเราก็ไปบอกต่อ
ไม่อยากบอกโตไม่อยากเขาท่ามชาวบ้านก็รู้นะชาวบ้านนี้ก็ก็รู้ว่า หนังคุย
เหตุการณ์ครั้งนั้นนะผู้ใหญ่ประทีปสุทธิคีรีได้นะยินเสียงกระซิบนะบอกเหล็กสามตัวแล้วก็ชาวบ้านสาบจึงไปซื้อเหล็กโทกนะปรากฏว่าพอตานไกลได้ตำนี้แล้วก็ได้ชายให้ฐานลาสิกขานะตั้งแต่บัดนั้น
คือจริงๆครั้งนั้นผมที่ได้ซิกจริงๆผมใหญ่ซิกผมก็ตามท่าอย่างนี้นะ อาจารย์แกดัง ผมมาได้ท่าเดียว พอทางใต้ใจซิก สาเหตุนั้นเพราะว่าผมมัน ผมหนังเหมือนเขาเนี่ยทำมันนะแต่มันมีใจมีแค่ไหนนะมันลงไปหนังตึง ตึงมันมีเสียงว่ะคุยกับผมเป็นเสียงผู้หญิงแหลมๆหน้าตาเหมือนไม่รู้ คุย เรื่องหลายๆเรื่องแต่ผมก็ เราไม่ทุกนะมันมันจำได้มันมันมันตึงกันเลย ก็พอคุยคุยเล็กๆก็ บอกเล็ก ครั้งแรกผมไม่ต้องใช้นะมันออกส่งเบอร์ บอกครั้งสองผมว่าผมก็มาหนังผมเปลกเปลกมีเรื่องเปลกเปลก คุยเสียงนะหนังคุยเดี๋ยวคุยไปอะไรไปก็จะจากผมบอกเล็กเป็นเบอร์ ซึ่งเขาถ้ามีคนดีเขาขับมาเขาไม่อยากซื้อนะ หนุ่มแซงนะเออหน้าสื่อเลยทั้งห้าบาทเลยนะ <laughs> คือทำไมเขาไม่อยากซื้อเบอร์นะ
ลุงลุงไปบอกเขาต่อเลย
ไม่ก็มาที่กุด ผมหนังหนังคุยคุยตั้งว่าเสียงเล็กปิดเบอร์ตั้งแกก็จะพูดเออ หัวผมนี่ ตักทิศลงแล้ว บอกเลี้ยงไว้ซื้อไม่ซื้อแต่ผมบอกว่าผมมันคือผมไม่ซื้อมือนะผมไม่ซื้อเพราะว่า เพราะเราบวชเป็นพระเราเขาเขาห้ามผมเองต่างผมไม่ใช่ยามเลยนะผมจะไม่ใช่ตายสัตว์ผมน้องผมไม่ใช่ เนี่ยเป็นพระติดแข็งกันผมนะรองเท้าผมไม่ได้ออกหนึ่งวัดนะ ผมมันตึงอะไร เทปเขาเขาเขาลงเราตรงนี้นะ ก็เลยปวดนั่นนั่น
อดีตผู้ใหญ่ประทีปสุทธิคีรี อดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ท่านเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัตินะที่ท่านได้บวชแล้วก็ได้สมาธินะไปปฏิบัติได้สมาธิจนได้ยินเสียงกระซิบนะห้วยสามตัวจนเป็นเหตุให้ไปบอกชาวบ้านแล้วก็ทำให้ชาวบ้านโทกจนจะเผาล้ม
ที่ผมมันที่ว่าได้ทุกมากันชาวบ้านท่ามมันฉังพอแกพูดก็รู้เลยมาถึง วันนั้นผมยังจำได้เลยวันนี้ผมบอกเบอร์ให้เขา ผมบินตามบาเสร็จผมทักให้อาจารย์แล้วก็ผมขึ้นเขา ขึ้นเขาไปถึงหนังชั้นข้าวเสร็จ ก็เลยชั้นน้ำน้ำในกาผมทิ้วไปเต็มกาน้ำไม่มีสักทบเดียวในกาในกาดินก็ไม่เปียก ผมว่า ผมว่าลืมไม่ลืมนี่พวกนะก็ปากก็เลยก็ อยากนางก็ลงลงมาถึงมีคนคนหนึ่งหนังในกุฏนัวที่มีตะพันกันเลยอ่า ทินอยู่ทิน ก็พอลงนวมแกท้ามนะแกเหยียกเหยียกผมผมตักน้ำบ่อนี่เด็กเลยเบิกเลยว่าผมทินท่าม ซึ่งผมว่าผมไม่ทราบเรื่องเบอร์ ถึงผมลงแกว่าเนี่ยไม่ได้ท่ามขนาดนั้นแกว่าถ้าว่าถ้าไม่ให้ ท่ามปลาถึงขนาดนั้นถ้าว่าหนังนั้นคุยกับสักกับเทปในยินเด็กได้มั้งอ่านะถึงผมมกไม่ได้เลยผมผมผมสิ้นผมแข่งขัน ผมครับได้ยิน กาวเอาผมจำได้ด้วยกาวเอา แกไปบอกชาวบ้านเต็มเม็ดก็ซื่นเต็มเม็ดเผาล้มเลยนะ ถึงบอกทางไกลดังผมแกมาแกว่าไม่ได้คุณว่าไม่เจ็บบอกเบอร์ไม่ได้ แกก็เหมือนกันแกผันนี้เหมือนกันพอทางไกลว่าแกคุยกับเทมกันเทปบอกผันนี้แกว่าเดี๋ยวแกได้รู้เบอร์เพราะผันนี้ มันเป็นเบอร์แกว่าบอกไม่ได้เดี๋ยวลังเสื่อมแกว่าแกว่าใหญ่วัดตาทำไมอยากกระซิกนะผมว่าผมก็ซิกก่อนบทไม่ทำมันนั้น นั่นผมมองซิกถึงทางไกลนี่ก็ว่าแกก็รู้ผันนั้นกันแกบอกผม ถึงนี้ผมว่าเนี่ยที่ว่าแกรู้เบอร์รู้เบอร์ก็เลยรู้ยิงนะรู้จักเทปก็เมื่อนี้ผมรู้นะแกรู้
ทำสมาธิ
นั่งสมาธิผมมันนั่งสมาธิ
ซึ่งมันได้
แต่ไม่ใช่ว่างแต่
จานหนึ่งจานสองขึ้น
ผมก็ไม่แน่ใจกันเรื่องจาไม่ใช่ผม
เกิดปิติมาหรือว่าตอนหนัง
ผมผมทำเพื่ออะไรทำคือเพื่อก็ทำให้ก็หวาน คือเราต้องการนั้นสาเวงาบุญนั่นคือหนังไอ้หนิงไอ้สะฮบเลยครับจิตใจอย่าให้บังคับอย่าให้เวกเวกให้ยุ่ยให้เป็นว่างแต่ว่างตลอดนะ
จิตหนิ่งนะ
จิตหนิงให้ว่างถึงการนี้
แต่หูได้ยินเอง
ได้ยินได้พูดคุยร้อย เป็นเสียงที่เปรกมันคุยมาพวกพวกตายมันเนี่ยแต่ว่าไม่มีตัวตนนะ
ได้ยินชัดเลย
ชัดเรียบร้อยเสียงเรียบร้อยนี่แต่ว่าไม่ไม่ได้เห็นตัวตน
แต่ว่าไม่ไม่ได้คุยไรก็ก็เพียงแต่บอก
บอกบางเรื่องบางอย่างก็มี
ไม่ได้สนทนาใช่ไหม
มีชุดพูดคุยชุดหน้าแต่ว่าบางเรื่อง
แต่ลุงถามอะไรก็มั่ง
เขาก็บอกหลายๆเรื่องนะแต่ว่าเราก็มันบางสิ่งบางอย่างมันหลักฐานมันไม่มีถึงพูดไม่ได้เพื่อมันเพื่อเพราะว่าพูดความ เขาโค้เพราะมันเป็นเป็นลมมันเรียกมาถึงเราบอกความเขาก็ไม่เชื่อนะ ก็ว่าผมแบบโน้นนี้ผมไม่เหลือไม่กล้าเหลาบางเรื่อง น่าเป็นเมชีไม่ได้ที่ตื้ออะไรปิชุนี่อะไรเดี๋ยวตื้อสิ้นโรครอยหมายว่าพลาน
สามร้อยว่าก็
อะไร
คือ
ผมว่าน่าจะเป็นบุคคลนั้นเพราะถ้าเป็นเมชีมันสิ้นเป็ดไม่คงไม่ใช่ผมว่า ผมว่าน่าเป็นปิชุนี่
ตอนตอนที่มากระซิบบอกเรา
เป็นเสียงผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายเสียงผู้หญิง เดี๋ยวหน้าตาอยู่แบบรู้ผมเหมือนไม่รู้นะ
ได้ยินอย่างเดียว
ได้ยินอย่างเดียวเสียงคุยมาเนี่ยแต่ว่าเสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง
ชัด
ชัดเจนเรียบร้อยแจ้วิ่งเลย ถึงผมว่ามันแปลกผมว่าเสียงนี่มันเสียงผู้หญิงแต่ถ้าผู้หญิงเข้ามาปลามันคงไม่ใจถ้าคุยกับปลาคงไม่ใช่ไม่ใช่เมชีผมว่าน่าเป็น ปิชุนีเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้หน้าตาอยู่เป็นปลื้มอย่างนี้นู่นนี่
ที่เรื่องเราเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของแกมี
มีฉีดยาถ่ายรูปไม่ติดฉีดยาไม่เข้า บ่ดังไกลนะ หัวรังหงนะมันตั้งที่ใต้รูปใต้รูปเล็กๆไม่ติดเลยไม่ก็ซึ่งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะมือนี้นะผมนะมือรูปเหมือนกันนี้ที่อยู่ใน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 มันดบนี่ กำนั่นรูปโพแกไป ทำมาจากกรุงเทพมาถึงบนแกมาเชิญแกมามาโคกนุ่มเนี่ยพอมาถึงที่ ผมนาเส้นสามแยกนั้นถึงแกให้ผมไปรับ ผมตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่เลย ถึงการระมวนขึ้นกันนั้นนะ แกเนี่ยไปรับที่กรุงเทพเรื่องว่าแบบนี้แล้วแกทุกแล้วแกว่าอาจารย์เออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วกรุงเทพว่าเดี๋ยวรักวันว่าเดี๋ยวแกไปไหนวะออกจากกรุงเทพไม่ทุกนะผมบอกนะกำนันโรนแกจำชนกรุงเทพแกไม่ทุกลง เรื่องแกก็ไปพูดเลย ผมมาที่เขาผมมาที่นี่รำคืนกันนั้นซึ่งผมมันไม่ผมไม่นึกเป็นว่า เป็นเป็นเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับผมเองนะ ผมยกขึ้นบนรถเลย ยกกระบะ ผมยกตัง ก็ไม่หมุนไม่เลยยกเฉยๆทุกมาพวกสตาร์ทรถไม่ติด ว้าวบุ๊บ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 ไม่มีปกแป๊กเดียว ซึ่งผมว่าอาจารย์ไปวัด ยกมือไหว้ปุ๊บเดียวติดเลยนี่เป็นเรื่องแปลก ซึ่งพอ พอตำรวจมาคนเดียวเดียวว่ายิงปืนชุดเดียวว่ามันไม่ข้อละเฮ็ดเคจากนี่ซับเคร่งไม่ออกซับเคร่งไม่ออกผมเอาเลยข้อแกเลี้ยวไม่ ว่าไม่ได้ ไม่ได้ข้อที่ว่าเดี๋ยวเจ๊ผมตารถไม่จะติดนี่โอ้วันว่ายกมือไหว้ พอยกมือไหว้อาจารย์ข้อชุดเปลี่ยนได้ไม่เป๊กเลยมาเนี่ยความเป็นของแกศักดิ์สิทธิ์มากตอนนั้นอันนั้นผมโดยโดยผมผมโดยผมโดยตัวเอง
ตอนแกมรณภาพเลย
เมื่อปั๊บตอนนั้นก็ ปีซามุกเนี่ยมาว่า สมพรซามุก
โบสถ์มหาอุดหรือว่าโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์มีลักษณะพิเศษนั่นคือขว้างวันนะไม่เหมือนที่อื่นนะเป็นโบสถ์ที่ใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลนะมีเหตุการณ์เมื่อสมัยจตุคามรามเทพปีสามศูนย์ก็ปลุกเสกที่โบสถ์เองนี้นะเป็นโบสถ์ที่ขว้างวันไม่มีปักตูทางออกมีแต่ทางเข้าแล้วก็ไม่มีหน้าต่าง
โบสถ์หลังนี้ก็เขาก็ไม่เคย ไม่ไม่เคยรู้ว่าสร้างมาเลย ไม่มีใครทราบเลยสร้างด้วยกับพวกโดยโดยปูนชุบน้ำผึ้งทั้งหมด
โบสถ์กันดิ
ใช่เลยอิฐสร้างพรหมเขาแล้วก็สร้างพรหมในโบโบด้านนั้นข้างหลังมีอิฐวงลมรบกัน อันนี้ก็ทำไม่นะผมเสียดายมากนะผมเสียดายยัง
ไม่ไม่คงสภาพเดิม
กับผมได้โค้งที่ว่าเขามาเปลี่ยนแปลงสภาพเดิมเดี๋ยวโบสถ์นี้ก็ยกขึ้นประมาณเก้าเซนยกจากของเดิมไปนิด บูรณะไม่ก็มีหรอมันมันพัง
เรียกว่าโบสถ์มหาอุด
เนี่ยถึงกับผัดนี่ก็สร้างจากผัดในของเดิมอยู่ของเดิมข้างในเนี่ยเขาสร้างหนอกเขาวันหนอกเขากลมหนอกจริงๆสมัยก่อนอิฐอิฐเป็นเยี่ยมนะเขาเนี่ยเป็นเยี่ย เนี่ยก็โบสถ์นี่เป็นอิฐเป็นเยี่ยมกัน
สร้างอยู่สมัยพระองค์ท่านที่มีความผูกพันกับพระองค์ท่านที่พี่บอกว่าเขามาทำพิธี แต่งพระศพพระองค์ท่านที่โบสถ์มหาอุด สมัยก่อนนะครับแต่งพระศพพระองค์ท่านเพื่อบรรจุท่านไว้ในโลงดีบุก เพื่อรอธงรอฉัตรมารับพระศพของพ่อที่ตรงเนี้ยไปปลงพระศพที่เมรุใหญ่ ที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชที่เขาเรียกว่าประสูงเขาเรียกโบสถ์ประสูงมาก่อนนะครับอ่ะตามต่อมาเลยครับ โบสถ์มหาอุดนี่จะมีลักษณะพิเศษโดดเด่นที่นี่คือโบสถ์นี้เขาสร้างขว้างตะวัน ขว้างวันเขาเรียกวันเราภาษาใต้ครับ มีประตูเข้าทางเดียว ไม่มีหน้าต่างไม่มีช่องลมเป็นโบสถ์ที่เขาใช้ทำพิธีตอนนี้คือพระลงอุโบสถ ทำพิธีปฏิโมกข์ บวชพระบวชเณรบวชเสกวัตถุมงคลข้องครั้งที่นี่เป็น ถ้าได้ปลุกเสกในนี้จะเป็นสุดยอดของมหามงคลคือในโบสถ์มหาอุดอ่ะมาต่อเลยลูก อ่าเมื่อเดือนที่แล้ว แอนหน้าเปิดห้องแต่งโม่ครับ มีคน ทำนายให้เขาอะบอกเข้ามาจากกรุงเทพอะให้เข้ามาที่โบสถ์มหาอุด เขานั่งเครื่องมาให้มาที่โบสถ์มหาอุด เข้าโบสถ์มหาอุดเช็ดห้านามมาล้างที่ปัจจีมาองค์ฝ่ามือองค์เนี้ยครับ ล้างเอาน้ำเนี้ยน้ำกินนี่มาล้างเนี่ยมาลูบตัว แตงโมหลังจากกลับไปจากที่นี้แล้ว เรื่องคดีความ เบาบางลงเยอะ เขาไปที่ร้านผีเขาไปเช่าผีมื่นหน้าขณะที่เขาเช่าวัตถุมงคลที่ผีมื่นหน้าเขาค่ายได้ช่องแส้นเรือเขาหนังไล่ซอดค่ายแท่พระเจ้าตากที่วัดเขาคุณลม ออนสราวุธมาที่นี่ผีเป็นคนรับ เป็นรับสนามบินมาถึงออนรอง่าย ไปกลิ้งเกลืออยู่ข้างบนพระองค์ท่านไปตามสามมนไม่มีเวลามาเลยจัดสรรเวลาไว้มานั้นโทรหาผีเวลาสนามบินมานอนที่บ้านผี ไอ้อัมอธิชาติมานี่ บ่อยครั้งที่นี่มา
และภายในวัดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเป็นหนึ่งในกาวของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นบ่อน้ำที่วัดเสมาเมืองบ่อน้ำวัดหน้าผาลานนะบ่อบ่อน้ำที่วัดเขาขุนพนมเป็นบ่อน้ำที่เชื่อว่าขุดเหล็กสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะเสด็จเดินทางมาที่วัดเขาขุนพนมแล้วมีทหารมาขุดชายน้ำนะมาชมกันเลยครับ
ที่นครบ้านเรามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่เก้าแห่งลงนะนี่คือหนึ่งในเก้าที่เอาไปทำน้ำพระพุทธมนต์ตอนที่รอซิบขึ้นของราช เมื่อสามสี่อาทิตย์ที่ผ่านมา องคมนตรีกับราชเลขาท่านก็มาดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เขาขุดเอาดิน เอาดินกับซ่าน้ำที่นางสนมชายอาบอยู่ล่างลานลุงเนี่ยเอาดิน เอาดินจากการขุดซาขุดบ่อนี่ครับเอามาเผาที่เตาเผานี้ครับลุงนี่เห็นมันมีเตาเผาอยู่เตาเป็นเตาโบราณที่ลงเรือไปลูกหลานชาวปักใต้ได้ดู นั่นนะครับนุกพี่เป็นรูอยู่ลุงเห็นไหม อ่าเขาเอาดินเนี้ยมาเผาเพื่อจะทับอิฐ ทับอิฐไปสร้างเชิงเทินอยู่ข้างบน แล้วก็สร้างโบสถ์มหาอุด ครับมาเดินต่อมาลูก โบสถ์มหาอุดเนี่ยเขาห้ามผู้ยิ่งซ่องยางข้าวในโบสถ์มหาอุด หนึ่งห้ามคนทองข้าวสองห้ามคนผู้ยิ่งที่มีรอบประจำเดือนข้าวในโบสถ์มหาอุดเพราะเป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาปลุกเสกข้องครั้งสมัยก่อน ตอนนี้เขาอนุโลมให้คนทองเข้าได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มีหม้อผ้าตัด สมัยพระองค์ท่านไม่มีหม้อผ้าตัดมีแต่หม้อตำแย่พอข้าโบสถ์มหาอุดแล้วเนี่ยพอออกจากโบสถ์เนี่ยมันจะปิดปากมดลูกของผู้หญิงแหละคลอดลำบากนะครับอ่ะมาเดินต่อมาลูก
แล้วเมื่อข้างหลังที่ทำก็จะทำตาควาน มันเป็นเป็นเป็นที่วัดสมบัติเพราะว่าคนลงไม่ได้แล้วไม่คนนั้นนะมันมีกระดึงเชือกลงไปขันลงนะมีคนรองรอยรอยตีนผมเสียได้นะความที่มันนานนะนะที่เขาเชือกผูกกับปากถ้ำมันเขาเขาโรยตัวลงไปเดี๋ยวตึงโค้งที่เขาไว้ก็ในแต่มีรูมีรูรูเห็นไหมรูนึง รูนั้นตึงมีรองรองถ้ารองรองแต่ของมือคือเชือกกินมันลึกคือระหว่างเบิ่งมันเขาต่ำเคล็ดตึงดึง ป่าวายเดี๋ยวจักขึ้นเดี๋ยวก็วายสมบัติมาวายมันมันไม่มามาก
การถอดดาบได้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งว่า เวลาเราเอาไปไว้ที่ห้องพระ ถ้าเป็นรูปแบบนี้ต้องวางต่ำกว่าพระพุทธอย่างเดียว แต่ถ้าเอาองค์นี้ไปเนี่ย ไว้กับพระพุทธได้เลยเพราะท่านบวช นะครับแต่ถ้าองค์นี้ท่านยังไม่ได้บวชท่านต้องตั้งต่ำกว่าพระ ชั้นหนึ่ง เพราะองค์นี้ตั้งกับพระเลยเพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วดาบเนี้ยถ้าเราไปไว้ที่บ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าถอดได้แบบนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจ ที่เราไม่สบายใจเราไปเข้าห้องพระขอดาบท่านมาที่ฐานดาบ นั่งอ้อนวอนขอท่านเลย ท่านเป็นแบบนี้ผมเป็นแบบนี้พระองค์ท่านทรงโปรดเมตตาผมแบบนี้เล่าท่านไปทุกเรื่องที่เราเดือดร้อนแล้วก็ใส่ดาบกลับให้ท่าน แล้วนั่งรอเวลาที่ประสบความสำเร็จ อ่า